ครับสวัสดีครับมาพบกับครูดามอีกครั้งนะครับในคลิปนี้ เราก็ยังอยู่ใน การฝึกอ่านกับหนังสืออ่านอย่างอัจฉริยะของดร.กร่าง ไพรวรรณนะครับ ก็ในคลิปที่ผ่านมาก็หวังว่าเด็กๆและผู้ปกครองนะครับจะไปฝึกอ่าน กับครูดามนะครับ จะได้มีทักษะการอ่านเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลาคลิปนี้ก็ไปกันเลยครับ ก็ให้เหมือนเดิมนะครับก็ให้เด็กๆอ่านตามครูดามนะครับครูดามจะอ่านนำแล้วก็ให้เด็กๆอ่านตามนะครับ พร้อมนะครับ บทที่7เล่นรถในนา7มีลูกหมา7ตัว รถ นี่คือรถ กระบะ กล้าเล่นรถกระบะ เฉ รถวิ่งเฉไปเฉมา เปิดหน้าถัดไปนะครับ เกเร อีกาเกเรจิกดำ นั่ง ลิงนั่ง ได้ ดำนั่งได้ นะ ดำไม่เกเรนะ ติ แก้วติว่าอีกาเกเร กะทิ นี่คือกะทิ กะปิ นี่คือกะปิ มะลิ นี่คือมะลิ ทะเล มีปูในทะเล เวลา ตาไปนาเวลาเช้า บิดา แก้วรักบิดา วิชา แก้วรักวิชา เปิดหน้าถัดไปนะครับ ก็ให้เด็กๆอ่านตามนะครับ วินาที เข็มวินาทีเป็นสีแดง ใด ตาไปนาเวลาใด เท แม่เทใบโพ กิริยา แก้วมีกิริยาดี โยเย กล้าโยเยไม่เล่นรถ อะไร นี่คืออะไร ต่อไปนะครับบทที่8นะครับ อ่านตามนะครับบทที่8แม่วัวตัวโต8มีนก8ตัว แม่วัว นี่คือแม่วัว ตัว มีลูกแมว2ตัว ร้อง ลูกแมวร้อง เปิดหน้าต่อไปนะครับ ให้เด็กๆยังอ่านตามนะครับ มอ วัวร้องมอมอ กิน แก้วกินมะละกอ หญ้า มีหญ้าในนา นม แม่วัวให้นมดี ดื่ม แก้วดื่มนมวัว น้ำ พ่อเทน้ำ หนึ่ง มีนกหนึ่งตัว วัน นี่คือหนึ่งวัน วิ่ง ดำวิ่งไปในนา พอ แม่วัวให้นมพอ พอใจ แก้วพอใจดื่มนม ตอ นี่คือตอ เปิดหน้าถัดไปครับ กอบัว มีกอบัวในน้ำ ตาขอ นี่คือตาขอ มะละกอ มะละกอกินได้ หัว นี่คือหัว มัว ลูกหมาตามัว ปีจอ ปีจอคือปีหมา รีรอ ตารีรอ ขอ อาขอนมวัวตา พอดี ตาขึ้นรถไฟพอดี เปิดหน้าถัดไปนะครับ แผนภูมิที่ 4 นะครับ ก็ให้เด็กๆฝึกสะกดคำนะครับ ครูดามจะสะกดนำให้แล้วก็เด็กๆฝึกสะกดตามนะครับ พร้อมนะครับ มออีมี ตออีตี ชออะชะ นออีนี ชะนี สออีสี ปออีปี ก็ครบแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเด็กๆนะครับก็ให้ไปฝึก อ่านนะครับหลังจากที่อ่านตามครูแล้วก็ให้ฝึกอ่านเองนะครับลองทดสอบฝึกอ่านเองดูนะครับ แล้วก็ฝากไว้เรื่องหนึ่งคือเรื่องของรอเรือ และลอลิงนะครับ ให้ฝึกผันลิ้นนะครับรอเรือลอลิงให้ชัดเจนนะครับ ถ้าฝึกบ่อยๆมันก็จะ ผันลิ้นได้ผันลิ้นเป็นนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ครูดามฝากไว้เท่านี้ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็ให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับ ถ้ารักกันจริงแท้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม ใน YouTube นะครับ สำหรับครูดามฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ